ที่นี่มาแลกกิจกรรมเพื่อสังคมของทาง NBT สงขลากันมั่งค่ะ ผู้อำนวยการสททสงขลาค่ะท่านก็ได้นำข้าราชการพนักงานลูกจ้าง มารวมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมหรือว่า ซี เอส อาร์ นี่แหละค่ะ ที่วัดปลักพออำเภอนาม่อมจังหวัดสงขลาเพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีในหมู่คณะค่ะ แล้วก็ตระหนักถึงการทำความดีตอบแทนสังคมค่ะ โดยแรกวันที่สี่พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ สมาชิกข้าราชการพนักงานและก็ลูกจ้างสังกัดสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลากรมประชาสัมพันธ์ว่าห้าสิบชีวิตค่ะ นี่และนะเขาก็ได้ร่วมมือร่วมใจกันทำกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ค่ะ ที่วัดปลักพอตำบลทุ่งขมิ้นอำเภอนาม่อมจังหวัดสงขลานำโดยพ่ออและค่ะนายปฐมพงษ์แก้วบัณฑิตนะคะพ่ออของสททสงขลาค่ะ โดยก่อนจะเริ่มกิจกรรมค่ะท่านผอก็นำสมาชิกที่นับถือศาสนาพุทธค่ะ มารวมกันถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์แล้วก็ฟังธรรมเทศนาให้จิตใจเนี่ยมีความสงบผ่องใสนำข้อคิดในการดำเนินชีวิตมาปรับใช้ในการทำงาน และก็ตระหนักถึงการทำความดีเพื่อสังคมค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นทางสมาชิกก็ได้แบ่งกลุ่มกันและมารวมกันบำเพ็ญประโยชน์ให้มาเนี่ยบางกลุ่มก็มาทำความสะอาดห้องน้ำกวาดขี้หญ้าเศษใบไม้ปรับปรุงภูมิทัศน์รอบๆบริเวณวัดปลักพอให้แลสวยงามสะอาดตากันค่ะ
อืม ครับตอนนี้ก็เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างข้าราชการพนักงานและก็ลูกจ้างทุกระดับนะครับด้วยความรวมกันทำความความดีตอบแทนสังคมนำไปสู่การปฏิบัติปฏิบัติงานและก็หน้าที่ต่างๆรวมกันโดยความรักความสามัคคีและก็มีเมตตาต่อกันนำมาซึ่งความผาสุกในองค์กรช่วงบ่ายนะครับสมาชิกก็เดินทางไปศึกษาดูงานที่สวนคุณยายบ้านแม่เปียะตำบลคลองรั่งอำเภอนาม่อมจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นศูนย์การเรียนรู้สำหรับผู้สนใจเลี้ยงผึ้งเลี้ยงชันโรงหรือว่าอุ้งนะครับที่มีหลากหลายสายพันธุ์และก็ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าโดยสมาชิกได้เข้าชมนะครับและก็ลิ้มลองน้ำผึ้งสดจากรังนะครับนะพร้อมทางฟังบรรยายพิเศษจากวิทยากร ที่เกี่ยวกับสายพันธุ์ลักษณะและวิธีการเลี้ยงผึ้งชันโรงที่แตกต่างกันนะครับนอกจากนี้ก็ได้ชมนะครับและก็เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ทำจากน้ำผึ้งชันโรงแท้อีกด้วยนะครับรู้จักไหมผึ้งชันโรงผึ้งอุ้ง
อืม นั่นแหละนั่นแหละ
ผึ้งผึ้งอุ้งรู้จักไหม
ไม่รู้จักแต่เห็นเขาชิมกันน่าร่อยนะคะไม่รู้ว่าน้ำผึ้งกับหนองสร้างหนุ่ยอะไรว่านว่าไม่รู้นะ
นะครับ อ่าน้องสาวนุยเลย <laughs> นะครับ
ไอ้ย่า แล้ว